เพื่อนเฟซ บุ๊ก อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่ผม ใส่เหยื่อหมูเนาะ วันนี้เราจะ ไปหาปลาไหลนะครับวันนี้ผมใส่แค่สองคันเองนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ว่าปลาไหลมันจะอยู่ขอบสระนะครับมันจะอยู่ตรงไหนของสระ เราจะเดินไปฝั่งนี้นะเพื่อนนะ วันนี้ก็มาเข้าเป็นเดิม ปลาก็พอมีอยู่มีกินอยู่ครับผม แต่วันนี้อยากกินปลาไหลนะครับนี่ปลาไหลก็จะอยู่ตามขอบสระนะ เป็นปลาไหลธรรมชาตินะปลาไหลที่เขา เอ่อ อาศัยอยู่ในในสระเลยครับ แต่สระนี้ผมไม่เอานะผมจะไปสระนู้น นี่เราจะไปใส่ที่รูมันนะเพื่อนนะใส่ในรูมันเลยนะครับ คือ จอนเหยื่อหมูนะครับที่ทำไว้นี่นะ ใส่เข้าไปในรูแล้วก็ คอยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมาดูกันว่า งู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 อย่างว่างู งู ก็โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ว่ามีรูปลาไหลหรือเปล่า ถ้ามีรีรูปลาไหลเออมีรีรู เราก็ใส่เลยในรูนะครับ เราจะอยู่บริเวณนี้นะ เฮ้ยมีอะไรเนียนๆแถวนี้ โอ้นี่ไงโอ้โหนี่ไงรูมันครับนี่ นี่ไหลไปนู่นเลย อยู่ปะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเว้ยนี่ไง หืม นี่ น่าจะเป็นรูนะ เดี๋ยวลงมือล้วงไปก่อน คุ้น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  น่าจะเป็นรูมันนะเดี๋ยวลองโกยเข้าไปดู อู้หนูออกไปทางนู้นเลย เดี๋ยวไม่รู้มันมาทางนี้เปล่าวะ เอาหายครับ รูมันหาย รูหายครับเพื่อน ผมว่าน่าจะเป็นรูนี้มากกว่า ดูก่อนถ้ารูจะใส่ได้มันก็คืออยู่ในน้ำนั่นเพื่อนนะ นี่รูมันขึ้นบน มันก็รูหนูเลย โอ้ รูใหญ่มากอ๋อมันซอดออกรูนี้ป่ะเนี่ย อ๋อมันซอดรูนี้เพื่อนเนี่ย มาหากัน ขึ้นไปนู้นครับ รูขึ้นบนครับ ไม่ได้ละรูนี้ หารูข้างๆน้ำไม่ได้ หาดูใหม่ นี่หูรูเบลอเลย นี่ครับนี่มันเข้ามานี้นะนี่ นี่ครับ เอาแล้ว มีไม่มีเดี๋ยวก็รู้กันครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อคันหนึ่งนะมาใส่ตรงนี้ อืม เป็นไหนเลยพันกันแล้ว ครับผม ก็ เหยื่อหย่อนไว้นี่นะ ในรูนี่แหละวางไว้ เดี๋ยวไปหารูใหม่ครับผมมันต้องมีอีกนะครับ อะไรเอ้ยจมจมจมที่โคนกับโคนโคนโคน ไม่ใช่นะครับ ฝั่งนี้น่าจะมีนะ แต่โคนลึกมากแค่นี้ มันน่าจะขึ้นนะ โอ้ ใส่เหยื่อไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเรา ดูกันว่า เจ้าปลาไหลในสระ ที่ว่าหมูหมู กินหมูจะได้กินหรือเปล่าวันนี้ ใส่ไว้สองคันนั่นเพื่อนนะเมื่อกี้เนาะ ฝั่งนู้นไม่ได้ใส่นะใส่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งนี้กัน เอ๊ะฝั่งนี้เชือกหายไปไหนนี่ มองไม่เห็นเชือกเลย เสร็จเราแล้วงานนี้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า มีอะไรเกิดขึ้น วู้ สงสัยเสร็จแล้วแน่นอน เชือกหน้าตึงๆนะเฮ้ยมีขยับมีขยับ เพื่อนมีขยับครับนี่นี่ครับนี่เชือกขยับนี่ เอาแล้วนี่ครับเชือกขยับ มีครับครับมีขยับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้เชือกตึงเปี้ยเลยนี่ โอ้ ตึงเพี้ยเลยครับตึงเพี้ย หรือว่าตึงนะ เดี๋ยว จะได้ปลาไหลไปให้พ่อได้กินหรือเปล่าวันนี้เรามาดูกันครับ อ่าอะไรร่วงลงมา ตัวยัง ปลาไหลหรืออะไรละงานนี้ อึ๊บอึ๊บไม่เจอครับ โอ้ ก็เป็นบริเวณในสระนะครับ สระผมเองครับผมอยากกินอะไรผมก็มาหาใส่เอา กินปลาก็เอาแหมาตึกเฮีย อยากกินปลาไหลก็ เอาเบ็ดมาใส่ โอ้ โหเชือกตึงอยู่ครับเดี๋ยวไม่รู้ว่า ตัวอยู่ไหนนะ รู้สึกว่ามันจะตึงมาก โอ้ โห โอ้โหบึ๊บเลยครับผม โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห ขาดไหมเนาะโอ้ เอาละขึ้นมา ฮึบฮึบฮึบโอ้ย เฮ้ย พ่อแม่ครับโอ้ย ตายแล้วครับผมปลาไหลหนึ่งตัว ครับ นี่ ก็หากินง่ายๆครับผม นะ ก็เป็นอาหารของเราครับอย่าไปคิดมาก ตอนแรกก็เหมือนจะบาปนะ ผมจะ โอ้ ก่อนนะ เอาเรื่องไปดูก่อนว่า ใหญ่จริงครับโอ้ โอ้ โอ้ไซส์ครึ่งโลครับผมนี่ โอ้โห นะครับก็ ใส่เบ็ดครับผมก็เอาไม้ฝังด้วยครับ ใส่เหยื่อหมูครับแป๊บเดียวกินเลยครับผม ฮะได้อาหารแล้วครับสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวมาให้ตาดูครับ บ้านแล้วนี่มียังดู นี่ เอามาอวด เฮ้ยจะจับ
ทำไมต้องเสียงดังขนาดนั้นด้วยวะ
เออเจ็บ เพราะ จะได้ป่ามาฝากของชอบ
ต้วงไร
ตร่วงไตรตร่วงไตรปรุงตรุงตริงติงตุงติงว้าวเป็นไงวันนี้กินเมนูอะไร
หาพิมพ์มึง
เนี่ย นี่
นี่เขาไปเลือกเอาเนาะ
นี่ เลือกเอาเอาอยากกินอะไรได้เมดนี่ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะส่งเมนูให้ยายนะครับว่ายายจะทำอะไรกินตัวนี้ ก็เดี๋ยวช่างดูก่อนนะวันนี้ได้กี่กิโล คิดว่าน่าจะครึ่งกิโลนะ เอมี่เฉยๆไม่ใช่งูนะ ครึ่งกิโลพอดีครับเพื่อนครับนี่ เห็นไหมเป๊ะเลย อ้าวรุดพอดี <laughs> เกือบไม่ได้กิน <laughs> หลุดแล้วครับ
โอ้ยไม่เห็นอ่ะ
เกือบไม่ได้กินครับผมอ่าเดี๋ยวเพื่อนคอมเมนต์มาว่าจะให้ผมทำอะไรกินครับ พรุ่งนี้เนาะจะต้มหรือจะผัดเผ็ดครับ
แก
นี่ครับผม
ให้ให้มีดูเออฟัง
อ่าเยอะ ว้าวมีไม่กลัวครับผมคอมเมนต์เข้ามาครับผม
สั่ง คือคือบ่สั่งใหม่ แกสั่งไหมดู
อ่ะสั่งแล้ว <laughs> เลื่อน พอละ โอเคครับผม คอมเมนต์กันมานะครับ